เครื่องชงลามาซอกโก้สองหัวตัวนี้เท่าไหร่ครับ เครื่องบดเมเซอร์โคนี่ตัวเท่าไหร่ครับ เครื่องบด อี หกสิบห้า ไกบายซิงเท่าไหร่ครับ เครื่อง พี โอ เอส อุปกรณ์ที่เอาไว้คิดตังค์หรือว่ารับออเดอร์ตรงนี้ครับเท่าไหร่ครับ พวกตาชั่งหรือว่าพวกอุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆในบาร์รวมแล้วเท่าไหร่ครับ พี่อยากจะถามก๊อฟว่าถ้าเราอยากจะทำร้านกาแฟร้านหนึ่งเนี่ยที่แบบสเกลประมาณเนี้ย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อย่างแรกเลยอะค่าทำร้านเนี่ยก่อสร้างเนี่ยเท่าไหร่
ค่าทำร้านก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ครับในการล้อมอ่าร้านแล้วก็ทำรูปแบบ แต่ว่าเรามีโครงสร้างอยู่แล้วนะ
เครื่องชงลามาซอกโก้สองหัวตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สองแสนแปด ครับ
เครื่องบดเมเซอร์โคนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่น ครับ
เครื่องบด อี หกสิบห้า ไกบายซิงกับ อี เค นี่เท่าไหร่ครับ
ตัวละแสนครับ
ตัวพวกเคาน์เตอร์นะครับ พวกซิงค์ล้างจาน ตู้ทำน้ำแข็งและเคาน์เตอร์ตรงนี้ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ถ้ารวมสแตนเลสทั้งร้านก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ครับ
แล้วตัวพวกเครื่อง พี โอ เอส อุปกรณ์ที่เอาไว้คิดตังค์หรือว่ารับออเดอร์ตรงนี้ครับเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สองหมื่น ได้ครับ จุดนี้รวมพวกอุปกรณ์รายเดือนรายปีอะไรเงี้ยครับของ พี โอ เอส ครับ
แล้วพวกอุปกรณ์ในบาร์ครับ พวกตาชั่งหรือว่าพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆในบาร์แล้วก็พวกปั๊มน้ำเนี่ยครับรวมแล้วเท่าไหร่ครับ
ถ้ารวมหมดเลยชุดเนี้ยอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆปลั๊กเพจตาชั่งเครื่องกรองอะไรก็ประมาณ หกหมื่น ได้ครับ
แล้วร้านโดยรวมๆแล้วเมื่อกี้ที่เราดูกันทีละอันนะครับ รวมแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ แปดเก้า แสนได้นะครับ แต่ว่าผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ผมเริ่มจาก moka pot เครื่องบดตัวละ เก้าร้อย บาท moka pot จีนตัวละร้อยกว่าบาท แต่ว่าเราก็ค่อยๆเก็บมาซื้ออุปกรณ์ทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น ไม่ได้ซื้อเครื่องบดทีห้าตัวหรือว่าอะไรนะครับเราซื้อเครื่องบดทีละตัว เรารู้ว่าอะไรที่ศึกษาว่าอะไรที่มันทำให้รสชาติมันมีความเป็นมาตรฐาน เราจะทำให้ลูกค้าทาน อ่า เราก็ค่อยเก็บทีละเล็กทีละน้อย เพื่อที่จะทำให้รสชาติมันนิ่ง เพราะว่าตรงเนี้ยมันควบคุมรสชาติได้ยาก เพราะว่ามันเป็น outdoor คือผมไม่ได้อยากจะใช้ของแพงหรือว่าอะไร แต่พอใช้ของที่มีความเป็นมาตรฐานอ่ะ มันทำให้เราควบคุมรสชาติได้ คือเพื่อนๆก็สามารถใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่ที่ทำให้รสชาติเราดี อ่า อันนี้มันมันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยครับ
โอเค ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถววัดไร่ขิงอ่าแถวตลาดดอนหวาย แวะมาอุดหนุนกอล์ฟที่ Wake Up Coffee ไร่ขิงด้วยนะครับ เจอกัน
ครับ ขอบคุณครับ